Welcome to เอส อี Podcast Teach and Talk โดยศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพเพื่อปวงชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะดิฉันนางสาวณัฐกฤตาสว่างยิ่งนักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการจากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะมีข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะจากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาเป็นค่ายครอบครัวนะคะ ดี ไอ วาย Family Rally ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สามถึงห้า ธันวาคมนะคะครั้งนี้เป็นครั้งที่เจ็ดแล้วนะคะและในครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะที่เราจัดค่ายในฤดูร้อนนะคะสำหรับปีนี้นะคะเราจะ มีการแรลลี่นะคะเริ่มต้นจากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองกรุงเทพปลายทางจะอยู่ที่ Brookside Valley Resort ค่ะจังหวัดระยองนะคะซึ่งในกิจกรรมนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมที่ในเรื่องของ STEM Education นะคะค่ายสามวันสองคืนนะคะก็จะมีกิจกรรมนะคะแน่นๆเลยนะคะพร้อมทั้งนอกจากจะเป็นการได้พักผ่อนนะคะได้พาครอบครัวไปท่องเที่ยวแล้วเนี่ยก็จะได้เรียนรู้วิทยาศาสตร์ในแขนงต่างๆด้วยนะคะสำหรับสมาชิกที่จะสามารถไปในทริปนี้นะคะในแพ็กเกจสามารถไปได้สามท่านค่ะพ่อแม่ลูกนะคะในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทแต่ถ้าหากว่ามีสมาชิกในครอบครัวค่ะมากกว่าสามท่านนะคะก็สามารถสมัครเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะโดยที่ถ้าเด็กอายุ หนึ่งถึงสี่ ปีนะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะและสี่ปีขึ้นไปถึงสิบปีนะคะอยู่ ถึงเก้าปีค่ะขออภัยค่ะจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทและสิบปีขึ้นไปอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทค่ะ โดยค่ายนี้นะคะจะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายนนะคะโดยรับจำนวนจำกัดเพียงสามครอบครัวเท่านั้นนะคะสำหรับครอบครัวใดที่สนใจนะคะวันที่หนึ่งนะคะก็สามารถสมัครได้เลยนะคะซึ่งณตั้งแต่วันนี้นะคะคุณผู้ฟังสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มการชำระเงินนะคะไว้ก่อนได้เลยแล้วพอวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสามารถชำระนะคะได้ที่เคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศค่ะซึ่งถ้าเต็มนะคะสามสิบครอบครัวก่อนแล้วก็จะปิดการรับสมัครทันทีค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังที่สนใจนะคะสามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม เก้า สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด หรือเบอร์โทรศัพท์มือถือ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า ค่ะรับรองว่าสนุกแน่นอนนะคะสำหรับค่ายนี้ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาเข้าสู่ในเรื่องของสาระความรู้นะคะ ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ วันนี้ก็อาจจะเหงานิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้มาจัดรายการแค่คนเดียวนะคะ แต่ว่าสาระความรู้ก็ยังมีมาฝากเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของเครื่องดื่มนะคะ ซึ่งหลายๆท่านถ้าพูดถึงเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ก็อาจจะคิดว่าไม่มีประโยชน์นะคะ มีแต่โทษ แต่จริงๆแล้วนะคะ วันนี้สาระที่เราจะนำมาฝากกันจะเป็นเรื่องของไวน์นะคะ ไวน์มีประโยชน์มากกว่าที่คุณคิดค่ะ คุณผู้ฟังเชื่อหรือไม่คะว่าในบรรดาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหมดค่ะ ไวน์นี่แหละค่ะเป็นถือว่าเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมอันดับต้นๆของคนทั่วโลกเลยนะคะ เนื่องจากว่าไวน์เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เก่าแก่ที่สุดนะคะ ดื่มกันมาตั้งแต่พันปีก่อน อีกทั้งยังมีหลากหลายแบบหลากหลายรสชาตินะคะ ที่แตกต่างกันไปทั้งตามแหล่งผลิตนะคะ ระยะเวลาการบ่ม หรือว่าสายพันธุ์ขององุ่นค่ะ ซึ่งองุ่นจะเป็นวัตถุดิบหลักนะคะ ในการผลิตไวน์ค่ะรวมไปถึงชนิดของไวน์ที่แตกต่างกันนะคะ ให้ได้ริมลอง และที่สำคัญนะคะ ยังช่วยเพิ่มอรรถรส แล้วก็บรรยากาศในมื้ออาหารให้ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ แต่คนส่วนใหญ่ถ้าพูดถึงเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็จะนึกถึงแต่โทษของมันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย จากผลงานการวิจัยนะคะ พบว่าถ้าเราดื่มแต่พอดีในปริมาณที่เหมาะสม มันก็จะมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราอย่างมหาศาลเลยล่ะค่ะ ค่ะสำหรับไวน์นะคะเป็นขั้นตอนการผลิตนะคะเราก็จะมาเล่าให้ฟังว่าไวน์นะคะเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ผ่านกระบวนการหมักผลไม้ชนิดต่างๆนะคะซึ่งส่วนใหญ่มักจะใช้องุ่นหมักกับยีสต์นะคะแล้วยีสต์จะไปทำการเปลี่ยนน้ำตาลที่อยู่ในองุ่นนะคะให้เป็นแอลกอฮอล์และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ โดยไวน์จะมีแอลกอฮอล์อยู่ประมาณ เก้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะและด้วยความที่ใช้วัตถุดิบหลักเป็นองุ่นซึ่งจะมีสรรพคุณและสารที่มีประโยชน์มากมายนะคะไม่ว่าจะเป็น สารเรสเวอราทอลนะคะควอซิทีนไพซีแทนอล และสารกลุ่ม โอ พี ซี ค่ะเป็นต้นนะคะและสารเหล่านี้ค่ะมีประโยชน์ต่อร่างกายเรามากๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสารเหล่านี้ที่กล่าวมานะคะมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ มาถึงตอนนี้ท่านผู้ฟังที่ ดื่มไวน์เป็นประจำอยู่แล้วนะคะและดื่มในปริมาณที่พอเหมาะนะคะก็จะได้ทราบว่าสิ่งที่เราทำอยู่ณตอนนี้นะคะน่าจะดีต่อสุขภาพของเรานะคะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลนี้กันนะคะ สำหรับ สารตัวแรกนะคะ resveratrol นะคะ ก็จะ มีประโยชน์ในเรื่องในเรื่องของการกระตุ้นยีนนะคะ กระตุ้นยีนเซอร์ทูอินนะคะสองทำให้เซลล์ในร่างกายค่ะเกิดการซ่อมแซมตัวเองนะคะต้านอนุมูลอิสระต้านการอักเสบแล้วก็ยังช่วยให้ผิวพรรณอ่อนเยาว์ด้วยนะคะนอกจากนี้ยังป้องกันในเรื่องของโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมองโรคอัลไซเมอร์นะคะลดไขมันชนิดไม่ดีหรือที่เรียกว่า แอล ดี แอล นะคะและยังป้องกันการเกิดมะเร็งได้อีกด้วยนะคะ สำหรับสารที่สองค่ะ ควอซิทีนนะคะสารตัวนี้ค่ะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะลดการอักเสบในหลอดเลือดลดไขมันชนิดไม่ดีนะคะหรือว่า แอล ดี แอล นะคะแล้วก็ลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดด้วยนะคะก็จะสังเกตเห็นว่าสารสองตัวนี้นะคะในเรื่องของการ ช่วยในเรื่องของการต้านการต้านอนุมูลอิสระนะคะลดไขมันไม่ดีนะคะแล้วก็ความเสี่ยงในเรื่องของโรคหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยก็จะมีคุณสมบัตินะคะคล้ายๆกันเลยนะคะ ต่อไปตัวที่สามนะคะไพซีแทนอลค่ะสารตัวสารตัวนี้นะคะก็ยังมีคุณสมบัติในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระอยู่นะคะแล้วก็อาจจะช่วยลดในเรื่องของการสะสมของไขมันแล้วก็ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดอีกด้วยค่ะ ค่ะและอีกตัวหนึ่งนะคะสารกลุ่ม โอ พี ซี นะคะสารกลุ่ม โอ พี ซี นี้นะคะจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงนะคะของหลอดเลือดค่ะเพิ่มคอลลาเจนนะคะแล้วก็เป็นเสมือนสารกันแดดธรรมชาติลดการถูกทำลายจากแสง ยู วี ได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะก็ถือว่าค่อนข้างสูงเลยนะคะในเรื่องของเอ่อการช่วยลดการถูกทำลายจากแสง ยู วี นะคะและตัวสุดท้ายค่ะสารแอนโทไซยานินค่ะ แอนโทไซยานินนะคะเป็นรงควัตถุชนิดหนึ่งค่ะที่จัดอยู่ในกลุ่มของฟลาโวนอยด์นะคะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ช่วยลดอัตราเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจนะคะและเส้นเลือดอุดตันในสมองค่ะช่วยยับยั้งไม่ให้เลือดจับตัวกันเป็นก้อนและชะลอความเสื่อมของดวงตาอีกด้วยนะคะออกมาถึงพอเรารู้จากสารทั้งสี่ตัวนี้แล้วนะคะแล้วก็รู้ถึงประโยชน์นะคะของสารทั้งสี่ตัวนี้แล้วนะคะหลักๆเลยนะคะก็จะช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะคะช่วยในเรื่องของความอ่อนเยาว์นะคะแล้วก็เรื่องของไขมันและหลอดเลือดนะคะอันนี้ก็คือต้องเน้นย้ำกันว่าจะต้องเป็นการดื่มในปริมาณที่เหมาะสมนะคะคือถ้าหากว่ามากไปนะคะก็อาจจะเป็นโทษต่อร่างกายได้นะคะทีนี้เดี๋ยวเรา มาดูกันนะคะว่า ดื่มไวน์แล้วนะคะอันนี้เรารู้เรารู้คุณประโยชน์นะคะของสารต่างๆไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าดื่มไวน์อย่างไรนะคะให้ดีต่อสุขภาพนะคะปริมาณเท่าไหร่ที่เรียกว่าเหมาะสมนะคะแล้วก็สำหรับผู้หญิงผู้ชาย ดื่มได้ต่างกันหรือไม่นะคะแล้วก็โทษของ การดื่มไวน์นะคะที่มากเกินไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ทั้งประโยชน์แล้วก็โทษนะคะ ค่ะมาต่อกันใน เรื่องของวิธีการนะคะหรือปริมาณที่เราจะดื่มไวน์ให้ดีต่อสุขภาพกันค่ะ ค่ะการดื่มไวน์นะคะว่าแม้ว่าจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายอย่างนะคะแต่ว่าการดื่มในปริมาณมากเกินไปอย่างที่แจ้งไปนะคะก่อนหน้าว่าก็ก่อให้เกิดโทษได้เช่นกันนะคะดังนั้นควรดื่มในปริมาณที่เหมาะสมเท่านั้นค่ะถึงจะเกิดประโยชน์และปริมาณที่แนะนำนะคะก็คือผู้ชายควรดื่มไม่เกินสองหน่วย นะคะและผู้หญิงไม่เกินหนึ่งหน่วยบริโภคต่อวันนะคะทีนี้คุณผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วหนึ่งหน่วยคืออะไรนะคะหนึ่งหน่วยของผู้หญิงคือเท่าไหร่สองหน่วยของผู้ชายคือแค่ไหนนะคะโดยปริมาณนี้นะคะ ปริมาณบริโภคต่อหน่วยนั้นนะคะจะขึ้นอยู่กับปริมาณแอลกอฮอล์ด้วยนะคะยิ่งแอลกอฮอล์สูงปริมาณการดื่มก็จะลดลงนะคะซึ่งในช่วงต้นนะคะเราได้แจ้งกันไปแล้วว่า ไวน์นะคะก็จะมีประโยชน์ขอโทษค่ะไวน์ก็จะมีแอลกอฮอล์นะคะอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ ทีนี้การดื่มแอลกอฮอล์หนึ่งหน่วยนะคะหมายถึงอย่างเบียร์เบียร์ที่มีแอลกอฮอล์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเท่ากับสามร้อยหกสิบมิลลิลิตร ไวน์ที่มีแอลกอฮอล์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สุราที่มีแอลกอฮอล์นะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สี่สิบห้า มิลลิลิตรเพราะฉะนั้นนะคะถ้าหากว่าคุณผู้ฟังนะคะที่เป็นคุณผู้หญิงนะคะ จะดื่มไวน์นะคะหนึ่งหน่วยบริโภคต่อวันถ้าหากว่าไวน์นั้นนะคะมีปริมาณแอลกอฮอล์อยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ควรดื่มเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะต่อวันส่วนคุณผู้ชายค่ะได้สองหน่วยก็จะอยู่ที่ประมาณสามร้อยมิลลิลิตรนั่นเองนะคะและนี่ก็คือ ปริมาณนะคะปริมาณไวน์ที่เหมาะสมนะคะในการดื่มต่อวันค่ะแล้วก็จะทำให้สุขภาพของเรานะคะดีด้วยนะคะก็อาจจะก็ที่ช่วงนี้นะคะถ้าหากว่าในสื่อโซเชียลนะคะคุณฟังอาจจะเคยเห็นมีผู้คนแชร์มานะคะว่าการดื่มไวน์ทุกวันวันละแก้วนะคะก็จะช่วยในเรื่องของ ชะลอความ ชะลอความแก่ชรานะคะของเราช่วยให้เรามีความเป็นหนุ่มสาวนะคะยังคงอยู่นะคะไม่แก่ก่อนวัยนะคะนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าในไวน์นะคะมีสารต่างๆทั้งห้าตัวนั้นนะคะที่เราได้กล่าวไปนะคะเพราะว่านอกจากจะช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วนะคะหลอดเลือดของเราก็จะ ลดการสะสมของไขมันไปด้วยนะคะระดับน้ำตาลต่างๆนะคะแล้วก็มีทั้งป้องกันแสง ยู วี นะคะได้ด้วยถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะชะลอความเสื่อมของเซลล์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเซลล์ของเรานะคะไม่แก่นะคะร่างกายของเรานะคะก็ยังคงความเป็นหนุ่มสาวอยู่นะคะแล้วก็ร่างกายแข็งแรงก็จะทำให้ระบบต่างๆในร่างกายของเรานะคะดีขึ้นด้วยนะคะ พอเรามารู้ของเอ่อรู้ถึงประโยชน์นะคะของไวน์กันแล้วนะคะแล้วก็จะต้องมาพูดถึง ผลเสียต่อสุขภาพด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราจะไม่ได้มองแค่ว่าไม่ได้พูดแค่ว่าไวน์นั้นมีประโยชน์อย่างเดียวนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราบริโภคมากเกินไปนะคะก็อาจจะส่งผลเสียได้นะคะ การดื่มไวน์ในปริมาณที่มากเกินไปนะคะส่งผลอย่างไรต่อสุขภาพนะคะเรามาดูกันค่ะ ข้อแรกนะคะ อาจทำให้เกิดการติดสุราได้นะคะการดื่มไวน์หรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชนิดอื่นๆนะคะมากจนเกินไปนะคะอาจจะทำให้ไม่สามารถควบคุมตนเองและปริมาณในการดื่มได้นะคะจนอาจเกิดอาการติดสุรานะคะ ตรงนี้ขออนุญาต เพิ่มเติมนิดนึงค่ะอย่างบางท่านนะคะ สมมุติว่าบางบางท่านอาจจะอาจจะดื่มได้มากนะคะแล้วไม่รู้สึกเมาบางท่านอาจจะดื่มเพียงนิดเดียวนะคะก็เมาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าการการที่จะดื่มนะคะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บางครั้งเราอาจจะต้องดู ของสุขภาพของแต่ละท่านด้วยนะคะว่าเราดื่มได้มากน้อยแค่ไหนนะคะหรือถ้าหากว่าเป็นการขับขี่ยานพาหนะนะคะก็ไม่แนะนำให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะเพราะว่าผิดกฎหมายด้วยและอาจจะทำให้ที่สำคัญก็คืออาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะสำหรับผลเสียต่อสุขภาพนะคะข้อที่สองค่ะ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะหรือว่าดื่มไวน์มากเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้นนะคะเนื่องจากไวน์ก็มีแคลอรี่นะคะมากกว่าเบียร์นะคะแล้วก็ มากกว่าน้ำอัดลมถึงสองเท่านะคะดังนั้นการดื่มไวน์มากเกินไปนะคะจึงอาจทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นได้นะคะอันนี้ก็จะต้องระมัดระวังนะคะสำหรับผู้ที่ดูแลเรื่องของรูปร่างนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรดื่มมากเกินไปนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ เสี่ยงต่อการเกิดโรคด้วยนะคะการดื่มไวน์ประมาณ สองถึงสาม แก้วต่อวันนะคะจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคตับ โรคตับแล้วก็ตับแข็งได้นะคะซึ่งอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะและถ้าหากว่าดื่มไวน์ หนึ่งถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์หรือดื่มในปริมาณมากเกินไปค่ะอาจเพิ่มความเสี่ยงโรคเบาหวานโรคซึมเศร้าและนำไปสู่การเสียชีวิตก่อนวัยอันควรได้เช่นกันนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของโทษนะคะในการดื่ม ไวน์มากเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่นะคะแล้วหลงรักในการดื่มไวน์หรือชอบการดื่มไวน์หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะก็แนะนำดูในปริมาณที่เหมาะสมนะคะอย่างที่เราแนะนำไปนะคะ อย่างเช่นถ้าหากว่าชอบดื่มเบียร์นะคะเบียร์ถ้ามีแอลกอฮอล์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ควรจะดื่มไม่เกินหกสิบมิลลิลิตรนะคะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะคุณผู้ชายก็ได้อยู่ที่เจ็ดร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะคะตามข้อมูลนะคะของบทความของศูนย์วิทยาศาสตร์ที่นำมาเสนอกันนะคะแล้วก็ถ้าเป็น ไวน์นะคะก็หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะสำหรับไวน์ที่มีแอลกอฮอล์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สุราที่มีแอลกอฮอล์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่สี่สิบห้ามิลลิลิตรนะคะซึ่งถ้าอยู่ในปริมาณนี้นะคะก็ถือว่าเหมาะสมแล้วก็จะดีต่อสุขภาพนะคะค่ะสำหรับ เรื่องไวน์นะคะวันนี้ค่ะเราก็มีข้อมูลนี้มาฝากกันนะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่สนใจนะคะก็สามารถนะคะอ่านบทความนะคะของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาค่ะได้ที่ Facebook Fanpage วิตามินดีนะคะซึ่งนอกเหนือจากเรื่องของไวน์แล้วยังมีเรื่องอื่นๆอีกมากมายนะคะที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับในชีวิตประจำวันของเรานะคะซึ่งตอนนี้ก็ ทุกๆสัปดาห์นะคะก็จะมีการ อัปเดตนะคะข้อมูลบทความวิชาการนี้นะคะให้นะคะสำหรับสัปดาห์ถัดไปนะคะเราก็จะยังคงนำสาระความรู้นี้มาฝากกันนะคะอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะเหลือบเห็นเวลาแล้วช่วงนี้ก็อยู่เป็นช่วงที่พักทานอาหารกลางวันอยู่นะคะก็ เพิ่มเติมให้นะคะอีกหนึ่งบทความค่ะสำหรับ ช่วงเวลานี้นะคะบางท่านอาจจะรู้สึกหิวแล้วก็ ท้องร้องนะคะเกิดขึ้นแล้วคุณผู้ฟังเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมท้องเราถึงร้องแล้วท้องร้องเนี่ยเกิดจากอะไร นะคะค่ะอันนี้นะคะบางท่าน บางท่านนะคะพอรู้สึกหิวหรือบางท่านอาจจะไม่ได้รู้สึกหิวนะคะแต่ก็จะได้ยินเสียงท้องร้องของตัวเองนะคะหรืออาจจะได้ยินเสียงท้องร้องนะคะดังออกมาจากท้องของคนอื่นบ้างของเพื่อนนะคะหรือว่ายิ่งเวลาที่มีประชุมหรือว่าเรียนหนังสือหรืออยู่ติดอยู่ในลิฟต์แบบนี้นะคะอยู่ในที่เงียบๆนะคะแล้วได้ยินเสียง ท้องร้องเนี่ยค่ะเราก็จะรู้สึกเขินอายนะคะหรือว่าบางคนอาจจะเกิดขึ้นบ่อยและทำให้เกิด ขาดความมั่นใจกันไปนะคะแล้ววันนี้เราจะมาทำความรู้จักนะคะมาให้ความรู้กันว่า ท้องร้องนะคะเกิดจากอะไรนะคะซึ่ง อาการท้องร้องนี้นะคะเกิดจากการทำงานของร่างกายค่ะในขณะที่กระเพาะของเรามีสารอาหารไม่เพียงพอนะคะสมองก็จะกระตุ้นนะคะ กระตุ้นให้เรานะคะรู้สึกหิวนึกอยากอาหารขึ้นมาแล้วก็จากนั้นนะคะก็จะหลั่งน้ำย่อยนะคะออกมาบริเวณกล้ามเนื้อของกระเพาะอาหารก็จะมีการหดตัวค่ะและเกิดการสั่นนะคะจนได้ยินเป็นเสียงท้องร้องจอกๆนะคะหรือว่าเสียงโครกครากออกมานั่นเองค่ะ แล้วทำไมหลังจากที่เราทานอาหารแล้วนะคะท้องก็ยังมีเสียงร้องเกิดขึ้นนะคะซึ่งบางท่านนะคะอาจจะเคยเป็นนะคะว่าเอ๊ะเราก็ทานอาหารแล้วนะคะรู้สึกอิ่มแล้วแต่ทำไมก็ ยังได้ยินเสียงท้องร้องอยู่นะคะซึ่งเสียงท้องร้องนะคะจริงๆแล้วไม่ได้เกิดจากเสียงในกระเพาะอาหารเพียงอย่างเดียวนะคะยังสามารถเกิดขึ้นได้จากการบีบตัวของลำไส้เล็กอีกด้วยนะคะซึ่งเสียงจากลำไส้เล็กนะคะสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งตอนที่หิวนะคะคือท้องกำลังว่างอยู่หรือว่าตอนที่ไม่หิวเมื่อเราทานอาหารอิ่มแล้วก็ได้นะคะเช่นเดียวกัน ทั้งนี้นะคะขึ้นอยู่กับว่าอาหารที่เรารับเข้าไปนะคะเป็นอย่างไรด้วยนะคะอย่างเช่นถ้าเราทานอาหารที่มีรสจัดหรือว่าทานในปริมาณที่มากเกินไปนะคะหรือดื่มน้ำอัดลมนะคะจนทำให้เกิดแก๊สในกระเพาะอาหารเป็นต้นก็อาจจะมีผลต่อกระบวนการย่อยอาหารเกิดขึ้นได้นะคะนั่นก็จะทำให้เกิดเสียงท้องร้องขึ้นได้นั่นเองค่ะ ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะถึงแม้ว่าเสียงท้องร้องนี้นะคะจะไม่มีผลอันเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะขณะนั้นแต่ว่าหากเกิดอาการอื่นร่วมด้วยนะคะคุณผู้ฟังอาจจะต้องเอ่อฟังมาถึงตอนนี้แล้วนะคะก็อาจจะต้องสังเกตตัวเองนะคะว่าเรามีอาการท้องร้องก่อนเมื่อเราหิวนะคะหรือว่าหลังทานอาหารไปแล้วก็ยังมีท้องร้องอยู่อันนั้นถือว่าไม่เป็นอันตรายหรือว่ามีผลอันตรายต่อสุขภาพแต่ว่าถ้ามีอาการอื่นร่วมด้วยนะคะลองสังเกตตัวเองดูนะคะอย่างเช่นอาการปวดท้องรุนแรงนะคะหรือว่าอาการจุกเสียดอาเจียนนะคะอาจจะส่งผลก่อให้เกิดโรคอื่นๆตามมาได้นะคะถ้าหากว่ามีอาการเหล่านี้นะคะอย่ารีรอนะคะเราควรจะไปปรึกษาแพทย์นะคะเพื่อรักษาให้ทันท่วงทีค่ะดังนั้นเนี่ยสุขภาพนะคะที่ดีก็คือจะต้องมีการป้องกันการเกิดอาการต่างๆของโรคนะคะแล้วก็เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ของร่างกายนะคะ นอกจากนี้นะคะจากข้อมูลเพิ่มเติมนะคะที่เราได้ค้นคว้ามานะคะก็ มี ข้อมูลนะคะเสริมเข้ามาว่า ถึงแม้ว่าคือเขาบอกว่าท้องร้องเนี่ย สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเวลานะคะไม่ว่าตอนกระเพาะ ว่างหรือว่าไม่ว่างก็ตามนะคะอย่างที่อย่างที่ได้ แจ้งไปนะคะก่อนหน้านี้นะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็แนะนำว่าการเคี้ยวอาหารนะคะคุณฟังการเคี้ยวอาหารเนี่ยก็มีผลเหมือนกันนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ใน อี พี ก่อนๆหน้านี้นะคะเราก็แนะนำไปแล้วว่าเราควรจะเคี้ยวอาหารนะคะให้ละเอียดนะคะก่อนที่จะกลืนไปเพื่อช่วย ให้การย่อยระบบการย่อยของเรานะคะไม่ได้ทำงานหนักจนเกินไปนะคะอันนี้ใน ข้อมูลที่เราค้นคว้ามาเพิ่มเติมนะคะเขาก็บอกว่าอาหารที่ค้างในลำไส้เล็กมากนะคะหรือกินอาหารปริมาณมากไปนะคะลำไส้ก็จะใช้เวลานานในการย่อยนะคะหรือว่าทานอาหารที่ย่อยยากอย่างเช่นเนื้อสัตว์ชิ้นใหญ่ๆเวลาที่เราไปทานสเต็กนะคะหรือว่าเราเคี้ยวอาหารไม่ละเอียดหรือว่าเวลาที่เรารีบแล้วเรารีบเคี้ยวแค่ไม่กี่ครั้งแล้วก็กลืนลงไปนะคะอันนี้อาหารก็จะตกค้างในลำไส้เล็กมากเช่นเดียวกันนะคะก็จะทำให้ระบบย่อยทำงานหนักด้วยนะคะ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งนะคะที่เกี่ยวกับทำให้เกิดอาการท้องอืดนะคะซึ่งอาการท้องอืดเนี่ยจะก็คือการมีแก๊สในกระเพาะอาหารนะคะแล้วก็ลำไส้มากเกินไปทำให้เวลากระเพาะอาหารและลำไส้บีบตัวนะคะก็จะเกิดเสียงดังได้มากกว่าปกตินะคะซึ่ง สาเหตุที่ทำให้เกิดอาการท้องอืดนะคะก็คือการกลืนอากาศเข้าไปมากๆนะคะจากการอ้าปากพูดคุยหรือว่าหัวเราะหรือว่าหายใจทางปากนะคะหรือว่าการกินหรือดื่มที่เร็วเกินไปนะคะการใช้หลอดดูดเครื่องดื่มหรือว่าการเคี้ยวหมากฝรั่งนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะทำให้เรากลืนอากาศเข้าไปในปริมาณมากก็ส่งผลให้มีอาการท้องอืดได้นะคะแล้วก็การกินอาหารที่ทำให้เกิดแก๊สหรือเครื่องดื่มที่มีแก๊สนะคะอย่างเช่นน้ำอัดลมนะคะแล้วก็ถั่วต่างๆเมล็ดธัญพืชต่างๆค่ะน้ำอัดลมนี้ก็ ถ้าหากว่าเลี่ยงได้ก็อยากให้คุณคุณผู้ฟังนะคะเลี่ยงนะคะแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็จะลดปริมาณในการดื่มให้ลดลงนะคะเพราะว่านอกจากน้ำตาลจะสูงนอกจากจะมีแก๊สเยอะแล้วน้ำตาลก็สูงด้วยอาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้นะคะแต่ว่าถ้าหากว่านานๆครั้งหรือว่าอากาศร้อนๆบ้านเราดื่มน้ำอัดลมในปริมาณที่พอเหมาะก็จะทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นนะคะ ค่ะแล้วก็การกินยาบางชนิดนะคะอย่างยาแก้ปวดนะคะชนิดเสพติดหรือว่าอาหารเสริมธาตุเหล็กส่งผลให้ เกิดอาการท้องอืดได้เช่นเดียวกันนะคะ โรคกระเพาะอาหารอักเสบกระเพาะอาหารเป็นแผลหรือว่ากรดไหลย้อนนะคะตัวนี้นะคะก็ส่งผลด้วยนะคะการขาดน้ำย่อยบางชนิดเช่นน้ำย่อยโปรตีน นะคะ โปรตีนนมนะคะ ดื่มขนมเข้าไปนะคะ คุณผู้ฟังอาจจะอาจจะเคยมีอาการเหล่านี้นะคะ ว่านานๆที่จะ คือถ้าหากว่าเราไม่ได้ดื่มนมเป็นประจำ หรือว่าคนเอเชียนะคะ จะไม่ ไม่มีน้ำย่อยที่ย่อยนมนะคะ เวลาเราดื่มนมไปอาจจะทำให้มีอาการท้องอืด หรือว่ามีท้องเสียตามมาได้นะคะ อันนี้ก็ส่งผลเช่นเดียวกันนะคะ ลำไส้ก็ ก็อาจจะมีผลทำให้มีแก๊สและลำไส้ก็ทำงานหนัก แล้วก็ทำให้เกิดเสียงท้องร้องได้นะคะ หรือว่าถ้าหากว่าเรามีความเครียดความวิตกกังวลนะคะ ส่งผลให้ระบบย่อยอาหารทำงานไม่ดีนะคะ หรือก็ทำให้อาหารตกค้างในลำไส้ได้เช่นกันค่ะ อันนี้มีผลมากๆ เพราะว่า เอ่อโดยเฉพาะวัยทำงานนะคะ หรือว่าอยู่ในกรุงเทพเนี่ย ชีวิตในแต่ละวัน ชีวิตประจำวันเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะมีความเคร่งเครียดนะคะ วิตกกังวล แล้วก็เร่งรีบด้วยนะคะ ก็อาจจะส่งผลต่อสุขภาพในด้านนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับโรคลำไส้อักเสบเรื้อรังนะคะ ก็ส่งผลต่อการย่อยและการดูดซึมอาหาร แต่ว่ามักจะมีอาการอื่นร่วมด้วย เช่นปวดท้องท้องเสียสลับกับท้องผูก หรือว่าอุจจาระมีมูกปนนะคะ ลำไส้อุดตันทำให้อาหารและน้ำค้างอยู่ในลำไส้นะคะ แต่ไม่มีการถ่ายอุจจาระหรือผายลมออกมา มีอาการคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วยเป็นต้นนะคะ สำหรับอาการเหล่านี้นะคะ เราก็มีคำแนะนำเบื้องต้นนะคะ ก็คืออาจจะง่ายๆเลยนะคะ ลดปริมาณอาหารที่กินนะคะ ลงในแต่ละมื้อนะคะ กินอาหารที่ย่อยง่ายนะคะ อาจจะเปลี่ยนพฤติกรรมการกินนิดนึงนะคะ กินอาหารที่ย่อยง่าย ลดอาหารประเภทเนื้อสัตว์ลงบ้างนะคะ แล้วก็เรื่องของรสชาติอาหารนะคะ ก็ควรเป็นรสชาติที่อ่อนหน่อยนะคะ ไม่ควรจะเป็นอาหารรสจัดค่ะ การเคี้ยวนะคะ อย่างที่ได้บอกไปนะคะ เอ่อ การเคี้ยวเนี่ยเวลาที่เหมาะสมในการเคี้ยว เรา เราควรจะเคี้ยวอาหารสักประมาณ ยี่สิบ ครั้งนะคะ เราค่อยกลืนนะคะ คุณผู้ฟังคะ อันนี้เนี่ยก็จะทำให้อาหารละเอียด แล้วก็เราก็จะได้ ช่วยระบบย่อยอาหารของเรานะคะ ไม่ให้ทำงานหนักจนเกินไปด้วยนะคะ ไม่กินแล้วก็กลืนเร็วเกินไปนะคะ ค่อยๆเคี้ยวนะคะ แล้วก็ไม่ดื่มน้ำอัดลมอัดแก๊สต่างๆนะคะ จริงๆแล้วน้ำดื่มสะอาดนี้นะคะ ก็ ดีที่สุดนะคะ สำหรับร่างกายของเรานะคะ หลีกเลี่ยงอาหารประเภทถั่วธัญพืชรวมถึงอาหารที่มีไขมันสูง แล้วก็อาหารทอดต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะ มีส่วนช่วยได้เช่นเดียวกันนะคะ ทั้งนี้เสียงท้องร้องโครกครากนะคะ มักจะเป็น มักเป็นสภาวะที่ไม่อันตรายนะคะ อย่างบทความนี้เขาก็มีข้อมูลที่ตรงกันค่ะว่าท้องร้องเนี่ยไม่ได้มีอันตรายนะคะ มีส่วนน้อยที่จะเป็นสัญญาณนะคะ บ่งบอกว่ามีสภาวะอันตรายเกิดขึ้น ซึ่งเราก็ได้พูดไปแล้วว่า สัญญาณที่บ่งบอกก็คือถ้าหากว่าเราไม่ได้มีแค่ อาการท้องร้องปกติ คือเราอาจจะมีการปวดท้องมีจุกเสียดอาเจียนต่างๆนี้นะคะ ต้องเอ่อรีบพบแพทย์นะคะ ปรึกษาแพทย์เพื่อทำการรักษาให้ทันท่วงทีนะคะ และนี่ก็เป็นบทความนะคะ สองเรื่องค่ะ ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ก็อย่างไรแล้วคุณผู้ฟังก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะ และถ้าหากว่าต้องการที่จะค้นหานะคะ สาระดีๆในการดูแลสุขภาพของตัวเอง หรือว่าคนรอบข้างหรือบุคคลในครอบครัวนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมในเว็บไซต์ของเราได้นะคะ ของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา หรือว่าอ่านบทความดีๆนะคะ ของเราในเพจวิตามินดีได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้ค่ะ ฝากคุณผู้ฟังติดตามข้อมูลข่าวสารของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาค่ะ ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไซแพลเน็ต ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ Facebook Fanpage YouTube ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ Spotify Google Podcast Teach and Talk สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในวันพุธหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Teach and Talk โดยศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพเพื่อปวงชน S C E The Modern Co-learning Center for Science and EdTech for All.